เม็กซิโกเผยหลักฐานเป็นซากฟอสซิลของสิ่งที่เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์นะคุณนพรัตน์ระหว่างการให้ข้อมูลที่สะท้อนว่ามนุษย์เราไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาลนี้นะคะรอยเตอร์รายงานการรับฟังข้อมูลสาธารณะของสภาเม็กซิโกค่ะว่าด้วยปรากฏการณ์ผิดปกติที่ระบุไม่ได้หรือ
ครับ อืม
ยู เอ พี นักการเมืองในสภาเม็กซิโกก็รับฟังสิ่งที่ผู้สื่อข่าวเม็กซิกันและผู้ที่หลงไหลเกี่ยวกับเรื่องราวของ ยู เอฟ โอ ไฮเมมาอุซันที่บอกว่ามีซากของมนุษย์ต่างดาวเนื่องจากไม่มีความเชื่อมโยงกับสิ่งมีชีวิตใดบนโลกนี้เลย คือสิ่งที่เขานำมาเผยแพร่ให้ทางสภาเม็กซิโกได้เห็นเนี่ยเป็นร่างขนาดเล็กสองร่างจัดแสดงอยู่ในกล่องมีนิ้วสามนิ้วที่มือในแต่ละข้างแล้วก็มีศีรษะในลักษณะที่ยื่นยาวออกมา
อืม ครับ
ซึ่งทางมาอุซันเนี่ยบอกว่าเป็นสิ่งที่ถูกค้นพบในเปรูใกล้กับลายเส้นโบราณนาสกาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด
อืม
และคาดว่ามีอายุประมาณ หนึ่งพัน ปีด้วยกันนะคุณนพรัตน์
ครับ
อย่างไรก็ตามการค้นพบในลักษณะที่ดูคล้ายกันนี้หลายต่อหลายครั้งในอดีตนะคะกลับกลายเป็นเพียงซากมัมมี่ของเด็กเท่านั้น
อืม
ซึ่งล่าสุดนะคะในเรื่องนี้ทางองค์การนาซาก็บอกว่าเตรียมหาหารือเรื่องการค้นพบที่ได้ในการศึกษาที่เกิดขึ้นนี้ในวันพฤหัสบดีตามเวลาสหรัฐด้วยนะคะยังคงเป็นประเด็นที่น่าติดตามกันอยู่
ครับ อืม